สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการปลูกเห็ดเด้อครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้คือ อันนี้คือเชื้อของเฮาเนาะครับนี่เชื้อเฮาสิลงเห็ด ไอ้ละโงกครับ อันนี้คือเห็ดละโงกเหลืองนะครับ เห็ดละโงกที่เฮาสิปลูก เห็ดตัวนี้นี่มันประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมครับเพราะว่าหนึ่ง อยู่เครื่องลิตรเนาะพี่น้องคันอยากได้หลายกว่านี้ก็ต้อง เอาไปใส่ไอ้น้ำ ห้าลิตรแล้วก็ผสมกากน้ำตาลอีกที่หนึ่งนะครับ ใส่หนึ่งขวดน้ำห้าลิตร กากน้ำตาลครึ่งแก้วนะครับเนี่ย อันนี้ครับอยากได้ปริมาณที่หลายตัวนี้คือหัวเสื้อที่ ที่เต็มไปด้วย อ่าความ หมักเข้มข้นเนาะครับ ไอ้น้ำเชื่อตัวนี้นะครับ เมื่อนี้เขาก็จะมาสอนวิธีครับ สอนวิธีที่ว่าหนึ่งปลูก ปลูกไอ้เชื้อเห็ดละโงกนะครับ อันนี้ก็สมมติว่าเป็นต้น เบี้ยย่างนะครับยางนานะครับ มันจะมีอยู่สองวิธีได้พี่น้อง มันจะ ลักษณะการขุดเนาะพี่น้อง จะขุดประมาณนี้แหละครับ ให้มันถือราก รากแก้วมันหรือรากอย่างปั๊บ ขุดเป็นสี่มุมเนาะครับ สี่มุมนะพี่น้องครับ สี่มุม สี่มุมเนาะครับต้องสี่ก็ได้ครับ เขาไม่ต้องเอาใส่เงามันได้ครับพี่น้องเขาจะใส่ประมาณสี่มุมลักษณะนี้สี่ หรือว่าเขาอยากได้ปริมาณที่ว่าหนึ่งมันเข่าได้เต็มที่ว่าหนึ่งกับต้นไม้เนาะครับ เขาก็สามารถขุดอ้อมเลยครับพี่น้อง ขุดประมาณนี้แหละครับไม่ต้องขุดลงเลยครับพี่น้อง อันนี้นะครับ เขาก็ขุดอ้อมเลยพี่น้องขุดอ้อมก็ได้ อันนี้การที่ขุดเขาขุดอ้อมต้นเนี่ย มันจะได้ปริมาณที่ว่าหนึ่งมันจะเข้าทุกอนูที่ว่าทุกอนูของรากไม้เนาะครับ เชื้อตัวนี้จะลงไปในรากของต้นไม้ ต้นไม้นี่จะจะดูดซึมนะครับ จะดูดซึมไอ้เชื้อเห็ดเข้าไปในต้นไม้ บัตตาเนี่ยมันจะปล่อยออกมาที่หนึ่งครับ ตัวนี้คือเชื้อราครับ เชื้อราตัวนี้มันสามารถเป็นเห็ดครับ อันนี้เขาจะมาบอกวิธีนะครับบัตตานี่ครับ พี่น้อง สำหรับต้นหนึ่งนะครับ พี่น้อง ต้นหนึ่งเขาจะใส่ปริมาณประมาณ ครึ่งแก้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ผม เชื้อเห็ดนะครับ เราจะโรยเลยครับ พี่น้องมันเนี่ย โรยไปตามที่เราขุดนะครับ พี่น้อง ในลักษณะนี้แหละครับ นี่แหละครับ พี่น้อง อืม ตามด้วยใส่ปุ๋ยนะครับอันนี้คือปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวนะครับ พี่น้อง ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกครับ ที่นี่ก็ ตามด้วยใบไม้เนาะครับใบไม้กบกบกบเนี่ยจักหน่อย มันต้อง ใส่ใบไม้ไปน้ำด้วยครับพี่น้องเพื่อให้มัน จุลินทรีย์มันจะเป็นดินที่ลมแล้วก็ ดูดซึมเขาได้ง่าย แล้วก็ตามด้วยการกบนะครับ กลบทีนี้ กบครับทั่วๆครับ กบทั่วๆเลยนะครับ ต่อไปเขาก็ หดน้ำนะครับพี่น้อง หดน้ำ หดน้ำเลยครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือ ลักษณะเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะที่เขาหดน้ำ เพราะว่าหนึ่งเขาต้องหดติดต่อกันประมาณจักสามมือ ถ้ามันบ่มีฝนเนาะพี่น้อง จะให้ดีที่สุดให้เชื้อเห็ดที่มันติดไว้หรือว่านั่น เขาต้องปลูกตอนฝนมาครับพี่น้องเขาจะไม่ได้รดน้ำเลยครับอันนี้แหละครับ คือการที่ว่าหนึ่งจะให้ต้นไม้ดูดซึมได้เร็วเขาต้องรดน้ำไว้ เพื่อเลี้ยงเสื้อเห็ดเนาะครับเนาะพี่น้อง สำหรับไผที่มีเบี้ยยางหน้าอยู่แล้วเนาะครับ เขาก็ลิ้นประมาณเล็กครับนี่แหละครับ ประมาณประมาณนี้เลยครับ ไอ้ใส่ในเบี้ย โรยลงไปในเบี้ยแล้วนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นเป็นเบี้ยเล็กๆนะครับ เบี้ยเล็กๆที่เฮาเพาะไว้แล้วนะครับในถุงซ้ำนะครับ แล้วก็โรยลงไปในหากมาเลยครับ ที่นี่ก็ หาฝน หาฝนมาเร่งๆแล้วก็เฮาลงเบี้ย เบี้ยย่างเลยครับเบี้ยย่างหรือเบี้ยยางนาด้วยครับ มันก็จะทำงานของมันเองครับ เรื่องของเรื่อง